สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปดวงความรักสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัน สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณรู้สึกน้อยใจกับโชคชะตามากๆเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับตัวคุณเนี่ยรู้สึกเหงา รู้สึกว้าเหว่ คนรอบข้างคุณก็หนีไปมีความรักหมดแล้วอะเหลือแต่แค่คุณนะคะที่ยังไม่ได้เจอกับความรักแบบจริงจังเหมือนคนอื่นเขาสักที บางทีเนี่ยตัวของคุณก็รู้สึกนะว่าเออมันมีอะไรที่มันผิดพลาดไปหรอ เพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แย่นะ เราก็มีครบนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตา หน้าที่การงานนิสัยแล้วก็ดี แต่ทำไมถึงยังไม่มีคนที่จริงใจหรือว่าคนที่ดีพอเข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าเราอยากที่จะบอกชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ว่าอย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ดี หรือว่าจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา คุณเนี่ยจะสามารถเจอกับคนใหม่ๆคนนี้นะคะ ได้จากการเดินทาง บางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทาง เพราะว่าเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะเป็นการไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าย้ายที่อยู่ เปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ย คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าการที่เราเนี่ยต้องออกเดินทาง มันจะทำให้เราได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ คนคนที่เราจะได้เจอเนี่ย เขาคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีอายุมากกว่าคุณนะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างมั่นคงสูงเลยแหละ คือเป็นคนที่ ค่อนข้างภูมิฐานนะคะ เป็นคนเก็บเงินเก่ง แล้วก็ มีความขยันมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บเงิน ชอบสะสมเงิน ชอบลงทุนนะคะ แล้วก็ ขยันในการที่จะหาความรู้อยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทางนะ ชอบไปเที่ยว ชอบทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คนคนนี้ แต่ว่าขี้เบื่อไปนิดนึง อืม มีความขี้เบื่อ มีความที่แบบไม่ชอบหยุดอยู่นิ่งกับที่นะคะ เขาคนนี้นะสามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ ธนู ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร เรารู้สึกว่าการเข้ามาของคนคนนี้เนี่ยเป็นการเข้ามาแล้วทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสดใสมากขึ้นนะคะ ตอนเข้ามาเนี่ยเขาทำให้คุณรู้สึกสับสนนะ มีความสับสน มีความวุ่นวายอยู่ในใจคุณ เพราะถึงแม้ว่าปากคุณจะบอกบอกว่าเหงาจังเลย อยากที่จะมีใครจังเลย แต่ว่าลึกๆแล้วอะคุณก็ยังหวงความโสดอยู่ คุณยังหวงชีวิตของตัวเองยังรักอิสระอยู่มากๆนะคะ แต่พอมีคนคนนี้เข้ามาแล้วการเข้ามาของเขาอะมันมันดีมากอะมันก็เลยทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเอายังไงต่อดี จะเปิดใจให้คนคนนี้ดีไหม หรือว่าเราควรที่จะแบบ เป็น friend zone ดี คือมันเหมือนเข้าใจไหม คือคนเราอ่ะ มันมันจะมีมุมที่เราแบบอยากมีความรักมากๆเลย แต่ว่าพอมีความรักเข้ามาจริงๆแล้วอ่ะ เราดันกลัวแล้วก็ดันวิ่งหนีใส่ มันมันเป็นคุณในลักษณะนั้นเลยนะคะ แต่เรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนากันนะ จะได้มีการทำความรู้จัก จะได้มีการคุยกันนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าการคุยกันกับคนคนนี้เนี่ย มันจะเป็นการคุยกันที่เราอะออกแนวเหมือนกับเป็นผู้ตามในความสัมพันธ์พอสมควร เพราะว่าคนที่เข้ามาคนคนนี้เนี่ยเขามีความแบบ มีความ controlling นิดนึงนะ คือเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ แล้วชอบที่จะมีการวางแผนว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนอ่ะ มันก็เลยทำให้บางทีตัวของคุณเอง ต้องรู้สึกว่า ต้องพยายามในการที่จะ communicate กับคนคนนี้หน่อย ต้องมีการคุยกับเขาหน่อยนะคะ แล้วมันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยลดความกังวลใจได้ลงนะ เพราะว่ามันเหมือนกับด้วยความที่เขาเป็นคนชอบ controlling อ่ะ แล้วก็ถ้าคุณไม่คุยกับเขาเลยอ่ะ แล้วคุณไม่สื่อสารกัน มันจะทำให้บางทีสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการอ่ะ มันไปคนละทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Caution ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยจะค่อยๆพัฒนาไปแบบช้าๆ แต่ว่ามีความมั่นคงนะ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็ระมัดระวังมากๆ อยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ไปต่อได้เรื่อยๆ เลยไม่ได้แบบรีบเร่งในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายพยายามที่จะทนุถนอมด้วยกันทั้งคู่ Attraction ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคุณแล้วก็คนที่เข้ามามีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆเลยนะคะ แรงดึงดูดในตอนแรกที่เจอกันอะเรามองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา แต่ว่าพอได้มาคุยกันจริงๆแล้วอะคุณทั้งสองคนจะรู้สึกดึงดูดกัน เพราะว่านิสัยที่มันค่อนข้างไปด้วยกันได้ แล้วก็มันเหมือนกับมีคนหนึ่งอะที่ชอบเป็นผู้ เอ่อผู้พูดนะคะ ชอบสอน ชอบอธิบาย กับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่ชอบฟัง มันก็เลยทำให้ คุณทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่า เออ คุณเข้าไปเติมเต็มส่วนที่ขาดหายในชีวิตของกันและกันน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอยากที่จะคุยกัน คุณอยากที่จะมีการอยู่ด้วยกัน อยู่แบบคีปกันในชีวิตกันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ New Love ไพ่เนี่ยเข้ามา confirm นะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณคือคนใหม่ๆนะ ไม่ได้เป็นคนเก่า แล้วก็ retreat นะคะ โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะ ในการที่คุณเนี่ยจะได้ enjoy ไปกับโลกของความรักนะ จะได้เจอกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้พักอะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณต้องวิ่งไล่ตาม หรือว่าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic จนเราจะต้องมานั่งเสียใจ หรือว่าทำให้เราเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่บน roller coaster อะมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บน roller coaster พอสมควรเลยอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่บางวันก็จะดีมากๆนะคะ แต่ว่าบางวันมันก็จะเป็นวันที่คุณรู้สึก down มากๆอะมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียบนิ่งเลยนะคะ มันจะมีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า sensitive ได้ตลอดเวลา อาจจะด้วยเพราะ nature ของคนคุยของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ออกมาในรูปแบบนี้ เรารู้สึกว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาเป็นคนขี้เบื่อง่ายนะ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเขามีสองบุคลิกในตัวเองอะเรารู้สึกนะว่าคนคนนี้มีความขัดแย้งในตัวของเขาเองสูงมากๆ บุคลิกแรกของเขาอะถ้าสมมติว่าคุณรู้จักเขาในเรื่องของการงานนะคะ คนคนนี้คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆ เป็นคนที่มักจะมีตำแหน่งที่สูงออกแนวเป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้านายนะคะ หรือว่าเป็นระดับ management อย่างเงี้ยก็ได้ แล้วเขาเป็นคนที่กระหายความสำเร็จ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากๆ เป็นคนที่ชอบ plan อนาคต ชอบวางแผนมองการไกลนะคะ เป็นคนที่มีความรู้เยอะ แล้วก็มีชื่อเสียงในวงการที่เขาทำงานอยู่ เป็นคนที่มีคนให้ความเคารพ แล้วก็เหมือนรับฟังเขาค่อนข้างเยอะ เสียงของเขาค่อนข้างดังนะคะ แต่ว่าพอมาในด้านของความรัก เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆ เขาเป็นคนที่เปิดกว้างในเรื่องของความรัก อยากที่จะทำความรู้จักคน อยากที่จะเหมือนกับเรียนรู้ อยากที่จะได้ความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความรัก มันก็เลยทำให้เขาอะมักจะครองตัวเป็นโสดนะคะ ไม่สามารถที่จะคอมมิตในความสัมพันธ์ได้นานๆ หรือว่าไม่ได้เจอคนที่รู้สึกว่าอยากที่จะคอมมิตด้วย ก็เลยไม่คอมมิต ก็คืออยู่เป็นโสดยาวๆ มักจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอมาเจอกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีทุกอย่างอะตรงตามสเปคเลย ตรงตาม list ที่ถ้าเขาอยากที่จะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง คุณคือคนคนนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าในสายตาเขาอะคุณเป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่อยากที่จะเก็บรักษาเอาไว้ในชีวิต แต่เขาก็รู้สึกว่าบางทีอะเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะคะ คือคุณก็มีโลกของตัวคุณเอง บางทีคุณก็ไม่ได้ใส่ใจเขา ไม่ได้ให้ความสนใจเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่า มันน่าเบื่อในความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ยังอยากที่จะคีปคุณอยู่ในชีวิต มันก็เลยทำให้เขาอะพยายามที่จะจัดความสัมพันธ์ที่มีกับคุณไว้ในโซนที่โอเค ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆละกัน เพราะว่ามันเหมือนกับเขาเองก็พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น พยายามที่จะรักษานิสัยด้านที่เป็นคนขี้เบื่อของเขาตรงเนี้ย เขาไม่อยากที่จะคอมมิตกับคุณ ไม่อยากที่จะรีบเร่งความสัมพันธ์แล้ว มันกลายเป็นว่าถ้าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้นะคะ เขาจะทำให้คุณเสียใจ เขากลัวตรงนี้มากๆเลย กลัวนิสัยของตัวเองจะทำให้คุณต้องเสียใจในอนาคต คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาเนี่ยสามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ ธนู หรือว่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภ กัน แล้วก็มังกร ในตอนนี้เนี่ย เรามองว่า สิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์ที่มีกับคุณนะคะ มันคือการที่อยากได้เวลา อยากที่จะให้เราสองคนค่อยๆทำความรู้จักกัน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ยังไม่อยากรีบเร่งในความสัมพันธ์มากนักนะคะ ยังอยากที่จะอ่านคุณไปเรื่อยๆ คุณเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอะที่เขารู้สึกว่าเขาก็ก็มองเห็นก็พอจะเดาได้อะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เขามีความหวังนะว่าบางทีการที่เขาเปิดอ่านคุณไปเรื่อยๆอะมันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ เป็นสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเกี่ยวกับตัวคุณซ่อนอยู่ เขามีความคาดหวังอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน แต่คุณก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเป็นหนังสือคลาสสิก เป็นสิ่งที่ไม่มีใครมาทดแทนได้อะอืม แล้วเขาก็ยังอยากที่จะเก็บรักษา มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เขามีความรู้สึกดีให้กับคุณ แต่เรารู้สึกว่า คนคนนี้เหมือนเหมือนด้วย nature ของเขาอะมันยังต้องใช้เวลาอีกอีกพอสมควรเลยอะกว่าที่เขาจะยอม commit กว่าที่เขาเนี่ยจะยอมทำให้ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณมันชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ knowledge คนคุยของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรู้เยอะเนาะ เป็นความรู้รอบตัวนะคะ เป็นคนที่ใฝ่รู้ชอบที่จะมีการแบบศึกษาสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา เราคิดว่าสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้คนคนนี้เขารู้สึกดึงดูดกับคุณมากๆเลย คือการที่คุณเนี่ยเหมือนกับบางทีเวลาคุณไม่รู้ คุณก็บอกกับเขาตรงๆเลยว่าคุณไม่รู้ช่วยบอกหน่อยได้ไหม แล้วคุณดูไม่ใช่คนที่มีอีโก้อะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเอ็นดูในตัวคุณมากๆ แล้วก็อยากที่จะคุยกับคุณ เพราะว่าเหมือนกับพอคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่ามีคนรับฟังเขานะคะ นี่อาจจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในใจของคนคนนี้ได้นะคะ Codependency สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันยังไม่สามารถไปไหนไกลได้ ก็อย่างที่เราบอกคือหนึ่งเรื่องของความรักอิสระของคนคุยของคุณ รักอิสระมากๆ แล้วก็อาจจะมีนิสัยที่เขาอะยังแก้ไม่ได้นะคะ เรารู้สึกว่าบางคนดื่มค่อนข้างหนักนะ ยังติดปาร์ตี้ยังชอบดื่มอยู่ในช่วงเนี้ย มันก็เลยทำให้เขาเขาเหมือนรู้ตัว รู้ตัวว่าอะไรคือข้อเสียของเขา แล้วก็เขารู้ว่ายังไม่พร้อมแน่ๆที่จะไปเป็นแบบสามีหรือว่าภรรยาที่ดีให้กับใครได้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยยังยังมีการแบบ ดึงดึงฉุดฉุดความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ณจุดนี้นะคะ Healing Family Issues หลายๆคนเนี่ยคุณนะคะก็มีแผลจากในเรื่องของครอบครัวนะคะ มีอดีตจากครอบครัวที่ไม่ได้สวยงามมากนัก มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าอยากที่จะมีครอบครัว คุณก็อยากที่จะมีครอบครัวที่มันสมบูรณ์นะคะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า อืมสองจิตสองใจในความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนกันเนาะ เพราะว่ากับคนคุยอ่ะมันเหมือน roller coaster มากๆนะคะ คุณก็กลัวเหมือนกันว่าเออจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามองว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาก็มีด้านที่เป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะทำให้คุณรู้สึกสงบลงอ่ะเวลาที่คุยกับเขาแบบจริงๆจังๆนะคะ Wedding หู ต่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันจะขึ้นขึ้นลงลงยังไงก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันจะมีการ commit กันในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะมีการพัฒนาก้าวหน้ากันจนถึงขั้นที่ว่าสามารถคบกันแล้วก็แต่งงานกันในอนาคตได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าใช้เวลาหน่อยแหละ แต่ว่ามันมีความมั่นคงนะคะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการที่คุณทั้งสองคนเนี่ยพยายามมากๆเลยในการที่จะปลุก passion ในความรักของคุณมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะคบกันมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วล่ะ แล้วก็รู้สึกว่าความโรแมนติกหรือว่าความใส่ใจที่เรามีให้กันเนี่ยมันลดน้อยลงไป ไม่เหมือนตอนแรกๆที่เราคบกัน มันมีอะไรหลายๆอย่าง มันมี detail หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราก็ละเลยความรู้สึกของกันและกันไป มันก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยพยายามอยากที่จะหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ มีการแบบออกทริปไปเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองก็ดีเนาะ เพราะคุณรู้สึกว่า บางทีการที่คุณเนี่ยได้ไปอยู่ด้วยกันสองคน มันจะทำให้คุณได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ได้เรียนรู้ในตัวของกันและกันมากขึ้น เรารู้สึกว่าการที่คุณได้ไปใช้เวลาด้วยกันตรงนี้มันมีผลมากๆเลยนะกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับมันจะมีโมเมนต์น่ะที่คุณทั้งสองคนจะได้มีการนั่งคุยกันไปถึงเรื่องในอดีตนะคะ บางคนคือพูดถึงเรื่องวันเวลาที่มันยากลำบากที่เรามีด้วยกันมาในอดีตอะแล้วก็มีการพูดถึงสิ่งที่เรารู้สึกชอบแล้วก็ไม่ชอบในความสัมพันธ์ อยู่ไม่อยู่มันเป็นการเปิดใจอะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ที่ตอนแรกอะมันดูจะมีความตึงเครียดดูเป็นความสัมพันธ์ที่ เออ มันก็ มันก็ไปต่อได้ แต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีการปะทะกันอยู่ค่อนข้างบ่อย เพราะว่ามีความไม่เข้าใจกันเยอะนะคะ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเนี่ย รู้สึกว่ามันมีความเบาบางในความรู้สึกมากขึ้นน่ะ มันมีความรู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นหลังจากที่เราได้ใช้เวลาด้วยกัน คือมันกลายเป็นว่า คุณมองเห็นแล้วอะว่าสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเหินห่างกัน มันมาจากการที่คุณสองคนไม่ได้คุยกัน ไม่ได้แชร์ แล้วก็ไม่คิดไม่ได้คิดถึงเรื่องราวที่เราผ่านมาด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะพอคุณได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น มันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาแนบแน่น แล้วก็คุณกลับมามี passion ต่อกัน คุณมีการที่แบบ อุ๊ย ส่งข้อความนะคะ แบบเอ้ย มันอาจจะว่าชวนแบบโรแมนติก หรือว่าทำอะไรดีๆให้กันเหมือนตอนที่คุณคบกันใหม่ๆ เหมือนมีการจีบกันใหม่ๆอย่างเงี้ย เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันไปแบบอีก step หนึ่งเลยอะนะคะ มันไม่น่าเบื่อ แฟนหรือว่าคนรักของคุณรู้สึกว่าอยากกลับมาบ้านเร็วๆทุกวัน หลังจากที่คุณทั้งสองคนได้ไปใช้เวลาด้วยกัน คือมันเหมือนกับเริ่มมีแรงดึงดูดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้เนาะ คนรักของคุณนะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู เอ่อเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Memory ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาด้วยกันค่อนข้างเยอะเนาะ ผ่านช่วงที่ดีบ้าง ผ่านช่วงที่ไม่ดีมาบ้าง ทุกอย่างมันกลายเป็นความทรงจำ เป็นความทรงจำที่พอคุณทั้งสองคนพูดถึงเมื่อไหร่อ่ะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออมันผ่านกันมาขนาดนี้อ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าในวันนั้นอ่ะเรา คิดไม่ถึงเลยอะว่าเออเราจะคบกันมาได้ไกลขนาดนี้ แต่พอมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าแบบเออเราเก่งกันเหมือนกันเนาะ แล้วมันคือสิ่งที่มันดึงให้คุณสองคนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความทรงจำเหล่านี้แหละ Getting to know each other นะคะ คุณทั้งสองคนจะได้มีการทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นการทำความรู้จักด้าน ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ หลังจากที่โอเคแหละ เราก็ได้คบกันมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างก็มีชีวิตของตัวเอง มีชีวิตการทำงาน มีชีวิตที่เราต้องไปเจอคนอื่นนะคะ เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบที่ไม่ได้เจอคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะมีด้านหนึ่งของเราที่มันโตขึ้น แล้วบางทีอย่างเงี้ย คนรักของเราก็รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไป ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นในด้านอื่นๆ จริงไหม มันก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนต้องมีการเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลานะคะ ในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถที่จะ เห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการ catch up กับคนรักเนาะว่าเออมันมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ระหว่างทางที่เราเติบโตมา หรือว่าเราอยากเออระหว่างทางนะคะที่เราไม่ได้ catch up กันอะไรอย่างเงี้ย This could be the one ในช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยจะรู้สึกแหละว่าคนรักของคุณคือคนที่ใช่ คนที่เป็นที่หนึ่งสำหรับคุณ คนที่คุณรู้สึกว่าดีใจเหลือเกินอะที่เราตัดสินใจเลือกคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ต่อให้จะทะเลาะกันสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้งก็ยังอยากที่จะจับมือกับเขาอยู่ตลอด Children นะคะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะในช่วงเนี้ยที่คุณนะจะได้มีการวางแผนเรื่องของการมีน้อง ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน เราคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดแล้วว่า เออ เราอะอยากที่จะไปฝากไข่ หรือว่าอยากที่จะไป แบบพบหมอนะคะ วางแผนอนาคตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าแต่งงานแล้ว แล้วก็อยากที่จะมีน้องช่วงเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะ ที่เราอะจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับข้องกับการมีน้องนะคะ หรือว่าจะได้น้องเพิ่มอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนกรกฎาคม ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ